ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่พี่น้อง ทุกคนนั่นแหละ ไม่ว่าแต่ ผมอิเล็กทรอนิกส์ พวกค้าขายก็เหมือนกัน พวกขายของ ร้านขายของชำ แล้วก็แถวตลาดแม่ค้าแม่ขายก๋วยเตี๋ยวก็ ของร้านอยู่
ก๋วยเตี๋ยวป้าเนี่ยเนาะ
ป้าสอนอยู่ข้างๆเนี่ยผมไปกินตลอดเลยต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวเราอร่อยมากเลยแหละ50
เสียดายมากเลยค่ะ
บาทนี่เรา ซื้อที่ไหนไม่ได้แบบนี้ผมแต่ก่อน ง่ายที่สุดละทุกวันนี้นี่คน ป้าสอนอยู่ข้างๆก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวคนมาเต็มเลย
ขายดีจนเจ๋งแกบอก
ขายดีจนเจ๊งแต่ว่าโอ้ค่อยมาลงทุนอยู่กับก๋วยเตี๋ยวนี่28,000ไม่เหลืออะไรสักบาทเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันฝนตก <laughs> ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ตุ้มสิพามาเบิ่งป๋ามิตรเฮ็ดงานจ้า สวัสดีค่ะป๋ามิตร
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดี ยามเช้า
ครับผม
คิดว่าวันนี้จะไม่ได้ทำงานแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับฝนตก
ตกคักตกแน่กันยังว่า
เบิดคืนเมื่อคืน เที่ยวตกเที่ยวหยุดเที่ยวตกเที่ยวหยุดว่าสิบ่ได้เฮ็ดงาน ผมแฮงว่า โอ้ย ฝนตกจังซี่มัน เฮ็ดงานกับไฟฟ้ามันอันตรายครับผม
วิ่งออกมาเบิ่งสองรอบย่าน <laughs> น้ำท่วมของเมื่อคืนเนี่ย
ย่านน้ำท่วมของ
โอ้แย่แย่นะคะ
คือ ต่างฝนเนาะเราก็ต้องทำใจ
เครื่อง แม่นแม่น เครื่องนี้ มันเป็นหยังล่ะ
เครื่องนี้มอเตอร์อบบ่ทำงาน ของ LG 10.5 กิโลครับผม
โอ้
มอเตอร์อบมีปัญหากำลังว่าจะตรวจเช็คอยู่นี่
เครื่องซักผ้ามันกับถ้าคนรู้ก็วงจรไม่เยอะเนาะ
ครับ
ถอดเปลี่ยนอย่างเดียว คันสิซ่อมนี่ก็ใช้เวลา
ครับ ถ้ามีอะไรพร้อมเราใช้เวลาประมาณ30 นาทีก็เรียบร้อยแล้ว
แม่น
มันต้องรออะไรบางคน
เอาลูกค้าบางคนเพิ่นบ่คิดว่าจั่งซี้เดะค่ะ เพิ่นคิดว่าเป็นเครื่องซ่อมมาหรือเปล่า เครื่องประกอบหรือเปล่านี่มันสิบ่ดี ป๋ามิตรคิดจั่งใดกับ ประมาณนี้นะ
ถ้าผมขายของมันนี่ ผมส่งลูกค้าเพราะผมรับประกันหลังการขาย3 เดือนถ้าเราทำดีนะไม่มีปัญหา ต้องทำถูกหลัก
ค่ะ
ของเครื่องซักผ้าแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ของจีนแดงก็อีกอย่าง ของบริษัท LG Samsung พวก Panasonic พวก Hitachi พวก Toshiba ของที่ร้านนี้ที่ขายออกให้ลูกค้าบ่อยๆลูกค้าสั่งแล้ว เอาไปใช้มันก็พอใช้นะก็มีแต่ Samsung กับ LG
เน้นยี่ห้อ
ในยี่ห้อ LG กับ
ค่ะ
Samsung
ลูกค้า เพิ่นจะมองประมาณว่า ของเดิมๆกับของซ่อมนี่ มันสิบ่สู้ของเดิมๆในมุมของ ผู้เพิ่นเป็นช่างนี่มองว่าจั่งใดคะ อันใดดีเอา
คือส่วนมากทางร้านที่ร้านเราเนี่ยจะไม่เน้นของมอเตอร์ใหม่ๆหรอกมีแต่ไปเอามอเตอร์เก่ามือสองมาเพราะเขารื้อจากเครื่องที่มัน บางทีฝาหาย บางที อุปกรณ์บางอย่างมันหายไปเขาก็มันไม่ครบเขา บางทีก็ไม่มีฝาบางทีก็ ถังเข้าขี้สนิมแต่มอเตอร์มันยังดีๆอยู่แล้วก็มาถอดมาใส่ก็ได้ถ้ารุ่นใกล้ใกล้เคียงกัน
เอาง่ายๆเลยคือถ้าของมาจากบริษัทสิดีกว่า
ครับ
แต่ถ้าของบางทีเราไปซื้ออะไหล่เพิ่ม บางทีอะไหล่มันสิมีอะไหล่แท้ อะไหล่
มันมีสองอย่าง
เลียนแบบจั่งซี้เนาะ
เออเป็นอลูมิเนียมกับทองแดงครับมอเตอร์
อา อา นะคะ ก็ถ้าถามว่าถ้าลูกค้าอยากได้แบบเดิมเลยจั่งซี้ก็
ที่ไม่
ดีบ่มันบางทีบางตัวเราก็ต้องได้เช็กเบิ่งเพราะมันจะมีการเสื่อมสภาพ
เออ
ค่ะ
แต่ที่ขายเราไปขายไปเนี่ยคือมันเงียบอยู่นะครับรับประกันหลังการขาย3 เดือนนี่ เขาได้นั่นอยู่เด้
ได้มิดอยู่ว่าติ
โอ้ยเงียบขายมา 4 ปีกว่าแล้วไม่เห็น
<chuckles> ค่ะ
ถ้าเราทำถูกกฎมันของมันเครื่อง
ใช่ ใช่
ซักผ้าเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราทำนี่ซุกเอาเขากินอันนี้ทำแบบมาตรฐานเลยเท่ากับของเดิมๆพุ่นละ
แม่น
ถ้าไม่ติกับถังมันนะ
อืม สั่งแต่ค้าขายไม่ค่อยดีเนาะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่พี่น้อง ทุกคนนั่นแหละ ไม่ว่าแต่ ผมอิเล็กทรอนิกส์ พวกค้าขายก็เหมือนกันพวกขายของ ร้านขายของชำ แล้วก็แถวตลาดแม่ค้าแม่ขายก๋วยเตี๋ยวก็ ของร้านอยู่
ก๋วยเตี๋ยวป้าเนี่ยเนาะ
ป้าสอนอยู่ข้างๆเนี่ยผมไปกินตลอดเลยต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวเราอร่อยมากเลยแหละ50
เสียดายมากเลยค่ะ
บาทนี่เรา ซื้อที่ไหนไม่ได้แบบนี้ผมไปส่งของทั่วทิศทั่วสารไทยในภาคอีสานนี่ ไปทุกวัน รถผมนี่เติมน้ำมันวันละ1,500เมื่อวานนี่ไปกาฬสินธุ์กลับมาแล้วก็ยังไป ที่กุลคำวานอน เติมวันละ1,500รถเติมวันละ1,500ไม่ใช่น้อยวิ่งแต่วัน เพราะว่าของก็อยู่แถวเราใกล้ๆบ้านก็ไม่ค่อยได้ส่ง
เขาซื้อของบ่ได้
เออมัน มีแต่ไกลๆทั้งนั้นแถวโน้น ไอ อำเภอท่าพนม ทางอุดรก็ โพนพิสัย แล้วก็ทางนี้ก็ ไอ วันนั้นก็ไปส่งที่ กุมภวาปีอุดรธานีไม่ใช่ใกล้แล้วจากบ้านไปกับ
ทำไมถึงได้ไปไกลขนาดนั้น
เพราะเศรษฐกิจแถว มันก็ย่ำแย่เหมือนแถวภาคอีสานแต่คนบางทีคนก็มันมีภูมิคนมีตังค์แล้วก็เขาไม่มีของใช้เขาก็ต้องได้ซื้อนะเหมือนเราหิวข้าวต้องซื้อข้าวกิน
คือ มันจะเป็นจั่งซี้ในความหมายของป๋ามิตรคือจากแต่ก่อนโพสต์วันหนึ่งได้ขายเลย
โอ้ ผม
เออ แต่พอปล่อยไปหลายมื้อเนาะปล่อยไปหลายมื้อแล้วบัดนี้กลายเป็นว่ามันกลับไปหาคนทางอื่น
ครับ ครับ ครับ
คนไกลก็เห็นกว่าจั่งซี้คนไกลก็ซื้อ
อืม
เนาะค่ะเอาง่ายๆเลย
มันต้องจะเป็นต้องไปเอาไว้บ่ได้เพราะมันจะค้างร้านถ้าเราไม่
ใช่ใช่
มันจะเอาทุนไว้ไม่ได้ต้อง ไหลของออกอย่างเดียวไกลก็ต้องไป ผมขับรถไปอุดรนี่ผมว่ามันใกล้ๆ เพราะวิ่งทุกวัน อุดรธานี อุบลราชธานี มุกดาหาร ผมวิ่งแต่ละวันไม่ใช่ใกล้เติมน้ำมัน1,500นะหมดนะเลาะริมฝั่งโขงผลนครพนมหนองคายไปส่งนะ
แม่น ถ้าไม่ไปก็บ่ได้
ถ้าไปก็ไม่ได้ของค้างร้านก็ไม่ได้บาดนี้คนที่ไปเอาของมาให้เราเขาก็โทรตามว่าของมาเต็มทำไมไม่มาเอา
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากรื้อเพราะของเก่ามันลง
เรา เขา ของเก่าก็ลงเศรษฐกิจย่ำแย่จริงๆปีนี้นี่ตั้งแต่ผมขายของออนไลน์มา4 ปีนี่ผมว่าผม หยุดชะงักเลยแหละ แต่ก่อนนี่ส่งของนี่
ปี
วันละหมื่น 20,000ทุกวันนี้วันละ 6-7 พันก็ยังยากเลยแหละ
บ่ได้
เลย
ไม่ได้หนักแต่เราเดะ คือ
มันหนักทุกที่พวกเครื่องไอ้
ขายหมูน่ะ
น้องผมนี่แต่ก่อนผมเปิดฟาร์มหมูแต่ก่อนผมเลี้ยงหมูแต่ก่อนนะ ช่วงผมเลิกกิจการมาทำตัวนี้เต็มตัวก็ได้อยู่แต่ก่อนหมู60-70 บาท ทุกวันนี้นี่มาขึ้นช่วงเมื่อกี้100 บาทเนื้อหมูเป็นอยู่หน้าฟาร์ม พอมาเดี๋ยวนี้นี่เหลือโลละ55 50 60มันเลยเกิดไม่มีพ่อค้ามาเอาเลยน้องนุ่งผมก็เลย ลุงผมและน้องผม เดี๋ยวนี้หมู ลูกหมูเพาะพันธุ์เองเดี๋ยวนี้ได้ หมูไอ หมูขุนได้เดี๋ยวนี้ค่าขายเองเลยครับ ค่าขายเอง
ชำแหละเองเลย
ชำแหละเอง
ค่ะ
ขายแถวบ้านนั่นแหละ พอดีมันเพราะมันกินวันละสอบเด้หมู มัน หมู โอ้ย
หนัก
หนักหนักหนักเพราะว่าเมื่อไหร่เนาะทางรัฐบาลเขาจะได้นายกรัฐมนตรี เต็มตัวมาแต่ก็ว่าเนาะต่างคนก็ต่างไม่อยาก
ต่างคนต่างวาระ
ไม่อยากยอมลงจากอำนาจ
อืม
อยากให้คนใหม่ขึ้นนี่แหละ
ต่างคนต่างวาระ
พี่น้อง ได้ใหญ่แล้วก็ไม่อยากลง จริงๆคนต้องปล่อยรุ่นเด็กเขาเพราะความคิดเขาดีกว่าเราเพราะเราคนแก่สมองฝ่อแล้ว
<laughs>
ผมไม่อยากอะไรนั้นหรอกผมพูดตรงๆเอาผมนี่แหละ แต่ก่อนนี่ผมเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์นี่ แป๊บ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 ไม่ได้ใส่แว่นตาสายตาด้วยซ้ำ ทุกวันนี้ไม่ใส่มองไม่เห็นแล้วครับ
ความเสื่อมสภาพ
ความเสื่อมสภาพแค่ขนาดอายุผมเท่าขนาดนี้เลย เพราะว่าคนแก่เนี่ย ผมบอกเลยถ้า50ขึ้นเลย คนนี่ครึ่งเลยครึ่งคนไปนี่อยาก หนึ่งลืม สองตามองไม่ค่อยชัด สาม บางคนนี่ ยิ่งแบบตัวผมไม่ละฟันไม่ค่อยดีนี่เคี้ยวข้าวก็ไม่สะดวกกินข้าวก็ต้องเอาน้ำตามตลอด นี่แหละเราถึงยอมรับสภาพเรา เด็กเขาเล่นโทรศัพท์นี่ปั๊บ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 
หาเงินทางโทรศัพท์ได้เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้นี่ พวกที่ คนแก่ก็ดูโทรศัพท์ไม่เป็นแล้วทุกวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นนี่เขาก็หันมาหรือว่าคนวัยกลางคนวัย หนุ่มสาวเขาก็เล่นหาเงินหาตังค์ทางโทรศัพท์หาเงินทางโทรศัพท์เขาทำเป็นเนาะเราผันทำไม่เป็นถ้าอายุมากเราทำไม่เป็นจบอิเล็กทรอนิกส์อยู่แต่มันทำไม่เป็นเด้เพราะว่ายุคเรากับยุคเขามันคนละอย่างกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
ยุคเรามันทีวี จอแก้ว
จอขาวดำ <laughs>
หลอดภาพ จอขาวดำ แต่ยุคนี้มันเป็นยุคดิจิตอลแล้วแต่ทีวีจอบางเท่านั้นแหละ ที่ผมขายอยู่นี้ผมก็ อาศัยความจำพอไปได้แต่ถ้าพวกที่แก่ๆพวก คุณตาคุณยายก็นั่งเฝ้าบ้านแล้วไม่มีอะไร นั่งรอลูกหลานส่งให้ลูกหลานจะเอาที่ไหนบ้านี้เงินเดี๋ยวนี้มันยิ่งหายาก
ใช
ผมก็เลย่ว่าโอ้ถ้าเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้อีกปีหนึ่งนี่ มันจะได้ ไปขุดบ่อ เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่กลางโคกกลางนาพูดแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะใช่ใช่เอ้
มันไม่ได้จริงๆนะหาเงินยากขนาดผมว่าผมแต่ก่อน
ย แย่
ง่ายที่สุดละทุกวันนี้นี่คน ป้าสอนอยู่ข้างๆก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวคนมาเต็มเลย
ขายดีจนเจ๋งแกบอก
ขายจีจะเจ๊งแต่ว่าโอ้ค่อยมาลงทุนอยู่กับก๋วยเตี๋ยวนี่28,000ไม่เหลืออะไรสักบาทเลยเอาก็เลยถามเอาทำไมคนรักเยอะจังเยอะอยู่ ของเขามันไม่ค่อยได้ขายเขาขึ้นราคาแล้วแบบนี้ ขึ้นราคาซื้ออุปกรณ์ที่พวก อุปกรณ์ที่จะมาทำ
ซอสพวก
พวกทุกอย่างมันขึ้นราคาหมด
เครื่องปรุง
นี่แหละเจ้าสัวเขาก็ได้เงินเราคนชาวนาตาดำๆก็ ถามใครก็ว่าเจ๊ง ว่ายิ่งหนักเข้าไปอีกเมื่อวานนี่ไปส่งไปที่ตำบลแร่ ปกติร้านนี้เป็นขายของชำในตู้แช่3 บาน2 ตู้3 ตู้4 ตู้ ไปเมื่อวานนี่ของร้านเราไม่มีเหลือตู้เสียบไว้ตู้เดียว3
หรือตู้เดียว <chuckles>
ตู้ของเปล่าเลยเอ้า
ตั้งไว้เฉยๆโอ
ก็เลยถามเราว่าเป็นอะไรถึงถอดตู้แช่ออก
้ย
มันไม่มีคนซื้อเราอะ ของเราไม่ใช่น้อยได้ผมไป2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนร้านนี่ผมว่าเป็นอันดับหนึ่งคุณละ
ค่ะ
อยู่หัวสะพาน
หนักหนักหนัก
หนักเลย
หนักเดี๋ยวนี้เพราะว่า
ถามทุกคน
ของแพงแล้วกำไรมันน้อยค่าฟืนค่าไฟค่า
กำไรมันน้อย แก๊ส
กินค่าอยู่
พวก
เอาขายขนมห่อหนึ่งถึงได้กำไร10 บาทเนาะ กินผัดข้าวจานหนึ่งก็ไปละ50 60แย่ค่ะ
ไม่ค่อยเหลืออะไรพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ฝากไว้เนาะค่ะ
เอาพี่น้องก็ช่วยๆกัน
ยังไง
ดูคลิปกันก็กดไลค์กดแชร์ให้กัน
ค่ะ
เพราะว่าเงินไม่ใช่ เงินของไอ้ นายกเราหรอก
<laughs> หาเงินหาเงินทางอากาศแล้วตอนนี้
มัน ต้องหาเงินถ้าใครดีใครได้แต่นี้
<laughs> ค่ะ
แย่งชิงกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ใครก็ โอเค ครับผมเอา วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เนาะพี่น้อง
ค่ะพบปะ
โชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ